ลพบุรีเองก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตผ้าที่สำคัญของประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราถือว่าเป็นแหล่งผลิตผ้ามัดหมี่นะครับ ซึ่งเป็นลายผ้าที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของลพบุรีนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของลพบุรีนั้นครับ เรามีศิลปินผ้านะครับ ซึ่งท่านได้คิดลายผ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของของลพบุรีนะครับ แล้วก็ลายผ้าเหล่านี้ได้นำไปสู่การถักทอเป็นผืนผ้าที่มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ ของลพบุรีเองเรามีกลุ่มที่ผลิตผ้านั้นกระจายไปแทบจะทุกอำเภอของของจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ในแต่ละปีนั้นนะครับ กลุ่มผลิตผ้าต่างๆ ก็สามารถที่จะจำหน่ายผ้านำมาซึ่งรายได้นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับ ทั้งในส่วนของภาคราชการเอง ภาคเอกชน และก็พี่น้องประชาชนนะครับ เราได้มาร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยนะครับ ซึ่งก็จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน และนอกจากนั้นก็จะเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับลพบุรีให้สมเป็นแหล่งผลิตผ้าที่สำคัญของประเทศครับ